ตัวสุดท้ายนะคะที่จะทำให้คนรู้สึกปลอดภัยนะคะนั่นก็คือการที่ทำให้ตัวของคุณนั้นเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำคุณห้ามเป็นเซลล์เฉยๆไม่ได้นะคะขายของอย่างเดียวไม่ได้คุณจะต้องรู้พอคุณรู้มั่นใจในสินค้าเนี่ยคุณจะแนะนำเขาได้ฉะนั้นการเป็นเซลล์ที่ดีไม่ใช่เน้นขายแต่เน้นแก้ปัญหาฟังใหม่นะคะไม่ได้เน้นขายแต่เน้นแก้ปัญหาให้คุณเป็นผู้ที่สามารถแก้ปัญหาหรือเพิ่มโอกาส แก้ปัญหาหรือเพิ่มโอกาสไม่ใช่เพิ่มปัญหาเขานะคะแก้ปัญหาหรือเพิ่มโอกาสให้กับลูกค้าของคุณได้ฉะนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนติดต่อเข้ามาแทนที่คุณสมมุติเขาบอกว่า อยากเรียน อย่างสมมุติเป็นโรงเรียนของครูง้อนะคะอยากเรียน acting ค่ะ ครูง้อจะไม่บอกให้ทีมขายของครูนะคะบอกว่าacting ของเรามี3คอร์สค่ะคอร์สของเราราคาเท่านี้เท่านี้อย่างนี้อย่างนี้มีเปิดวันนี้วันนี้วันนี้อันนี้มันเป็น information ระดับข้อมูลที่ทำงานกับสมองส่วนหน้าและไม่เกี่ยวกับเขาเลยเข้าใจไหมคะไม่เกี่ยวกับเขาเลยนั้นอะไรที่ทำให้เกี่ยวกับเขาล่ะ1ก็คือการที่บอกเลยว่าปัญหาของคุณคืออะไรให้ใช้เป็นการถามคำถามไป แทนที่คุณจะไปบอกว่าคุณมีคอร์สอะไรให้เราถามกลับไปเลยว่าไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากเรียนเพื่อพัฒนาส่วนไหนคะ นึกออกไหมคะให้เราถามเขาไปเพราะเขาบอกว่าอ๋อพอดีไม่ได้เรียนเองค่ะจะให้ลูกเรียนอยากจะให้น้องเขามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เราเห็นปัญหาของลูกค้าแล้วเราก็จะแนะนำคลาสที่เหมาะสมกับเขาไม่ใช่เทหน้าตักขายมีทุกคลาสขายทุกคลาสอันนั้นไม่ใช่เราก็จะแนะนำอ๋อถ้าเกิดน้องอยากที่จะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจนะคะเราก็จะมีคลาสเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาบุคลิกภาพนะคะเป็นคลาส acting โดยใช้ Theater Games เป็นตัวพัฒนาบุคลิกภาพเราชื่อคลาสนี้นี่นี่นี่ค่ะจะสอนโดยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็ให้ข้อมูลที่จำเป็นไปแล้วเราก็สำคัญมาก เราต้องรู้ pain และ gain ของคนให้ได้ pain and gain คือการนำเสนอ product อะค่ะเราจะต้องรู้ก่อนว่ามนุษย์ซื้อสินค้าเพื่อ pain กับ gain สองอย่างนี้เท่านั้นก็ต้องดูว่าสินค้าของเรานั้นมีหน้าที่ pain หรือ gain pain คือ ไปแก้ pain เขาได้ไหม pain คือสิ่งที่เขากำลังทุกข์อยู่เจ็บปวดอยู่นั้นสินค้าของเราจะไปช่วย เขาเรียกว่า เอามาแบกรับแทนวิธีการช่วย pain คือเอามาแบกรับแทนได้หรือลดการแบกรับของคุณอยู่นะคะหรือทำให้สิ่งที่คุณเสียไปนั้นกลับมาได้ไหม ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า สินค้าของเราเป็นเรื่องของ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยมี ความ สูญเสียความมั่นใจไป สูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเนี่ยค่ะคือ pain ของเขานั้น Product ของเราสามารถดึงความมั่นใจของเขากลับมาให้เขาได้ไหมหรือถ้าสมมุติว่าสินค้าของเราเป็นลักษณะของการที่ คุณแม่บ้านแบกรับภาระหน้าที่ในการดูแลบ้านอยู่ถ้ามี Product ตัวนี้ก็จะเอาภาระของคุณแม่บ้านมาลงที่ไอ้เครื่องดูดฝุ่น automatic อันนี้นึกออกไหมคะนี่คือการเอาสิ่งที่เธอแบกรับมาถ่ายลงไปในบริการหรือสินค้าของฉันฉะนั้นการลด pain ก็จะทำได้ด้วย3วิธีคือทำให้ของที่เธอเสียไปนั้นนะกลับมาทำให้ของที่เธอแบกรับอยู่มีคนมาฉันมาแบกรับแทนเธอนะฉันมารับผิดชอบตรงนี้ให้ฉันเป็นพนักงานบัญชีของเธอยุ่งเหยิงใช่ไหมฉันขายสินค้าตัวนี้ที่จะมาช่วยทำให้งานบัญชีของเธอนั้นไม่ต้องแบกอีกต่อไปหรือมาช่วยบรรเทาให้ความ รุนแรงของปัญหาของเธอมันเบาลงอันที่3นะคะคือลดความรุนแรงที่มันรุนแรงอยู่เช่นอย่างตอนนี้ในบริษัทมีความไม่สามัคคีเกิดขึ้น เราก็จะมาทำ team building ให้เพื่อทำให้เกิดความลดความรุนแรงลดช่องว่างระหว่างผู้บริหารกับทีมปฏิบัติการให้ gap มันหายไปลดไปอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคุณต้องดูแล้วว่า Product ของคุณมาแบบไหนทำให้ของหายไปกลับมาทำให้ของที่หนักนั้นเบาลง หรือทำให้ของที่เป็นปัญหานั้นปัญหานั้นลดลงไอ้เบาลงกับลดลงต่างกันนิดนึงนะคะตรงที่อันนี้คือเราเอามาแบกแทนกับอีกอันหนึ่งคือเราไปให้วิธีที่ทำให้เขาว่าลดลงเราก็ต้องชี้แจงตรงนี้กับอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือทางเกณฑ์หรือการที่เราจะให้อะไรสินค้าของเราไปช่วยอะไรเขาได้ไปเพิ่มโอกาสอะไรให้กับชีวิตของเขาได้นะคะในการเพิ่มนั้นนะคะก็จะมีเพิ่มทั้งหมด3แบบว่าการที่สินค้าของเรานั้นเข้าไปช่วยให้ ชีวิตของเขานั้นน่ะ ดีขึ้น มีมากขึ้นหรือสร้างจากสิ่งที่ไม่มีให้มีได้ ดีขึ้นก็คือของเขามีดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะทำให้ของเขาเนี่ยมันดียิ่งขึ้นผิวของคุณที่ดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะหรือ ดีขึ้นเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณ ทำ Product นี้จะทำให้ระบบการตัดต่อของคุณนั้นเร็วขึ้นดีขึ้นก็คือทำให้ประสิทธิภาพนั้นนะมันได้รับการพัฒนาในสิ่งที่มันเคยมีอยู่ทำให้พัฒนาไม่ว่าจะดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะประมวลเร็วขึ้นตีผลได้เร็วขึ้นอันนี้เรียกดีขึ้นทั้งหมดนะสินค้าของเราเข้าไปช่วยตรงนี้หรืออันต่อมาคือทำให้ของของคุณนะมีเพิ่มขึ้นเช่นสมมุติว่าเราสร้างแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้คุณ เพิ่ม กลุ่มลูกค้าของคุณได้มากขึ้นเมื่อคุณใช้ Product ของเราแล้วสิ่งที่คุณเคยมีอยู่เช่นยอดขายคุณจะเพิ่มขึ้น สามารถรู้จักลูกค้าของคุณมากขึ้น คือมันจะต้องวัดเป็นหน่วยได้ค่ะว่าคำว่ามากขึ้นเนี่ยคืออะไรมากขึ้น ถูกไหมคะ สุดท้ายก็คือทำให้สิ่งที่คุณไม่มีได้มี ก็คือสร้างอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาให้กับคุณ เช่น คุณยังไม่เคยมีระบบนี้เรามาสร้างระบบนี้ให้กับคุณนะคะ หรือ ถ้าเป็นนามธรรมก็คือความมั่นใจที่คุณไม่เคยมีเราจะมาสร้างให้มันมีสำหรับคุณ ฉะนั้นเวลาที่เราสื่อสารเราจะต้องสื่อสารอยู่บน pain หรือ gain แล้วหน้าที่ของเรานะคะ ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของคนที่ให้คำปรึกษาว่า พี่สมมุติคุยกันสมมติเป็นเด็กโทรมาพี่ค่ะหนูอยากเรียน acting ค่ะเราก็ต้องรู้หนูอยากเรียนเพราะอะไรคะ อยากไปพัฒนาส่วนไหน หนูอยากเป็นนักแสดงค่ะ โอ้ ถ้าหนูอยากเป็นนักแสดง พี่แนะนำคลาสนี้เลยค่ะ เป็นคลาส improvisation นะคะ จะฝึกเรื่องของทักษะ improvise เวลาที่หนูไป cast งานเนี่ย ก็จะทำให้โอกาสของการ cast ง่ายขึ้น เพราะจะทำให้เราเนี่ยมีไหวพริบปฏิภาณ เพราะว่าเวลาไป cast เนี่ยเราจะได้บทเฉพาะหน้างาน เราจะไม่ได้บทไปก่อน เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ แล้วถ้าเกิดสมมุติจะให้ดีเนี่ยน้องสามารถ take course emotional control เพิ่มไปด้วย เพราะถ้าเกิดสมมติหนูไปหน้างานเนี่ยหนูไม่สามารถบิ้วอารมณ์ของหนูขึ้นมาได้ อันนี้ก็จะทำให้หนูสามารถเข้าถึงอารมณ์ได้รวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นนึกออกไหมคะนั้นเราก็จะต้องแนะนำเพื่อให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัย ไม่ใช่ว่าคุณยัดเยียดขายอะไรให้กับเขาแต่ขายเพื่อตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อมาเสริมสิ่งที่เขาขาด และเพิ่มสิ่งที่เขาอยากมี